สวัสดีครับผมยอด MCC นะครับวันนี้เจอกับผมอีกแล้วกับ MCC มีเรื่องเล่านะครับ ก็ล่าสุดนะครับก็มีลูกค้านะครับโทรมาหาผมนะครับ แล้วก็มีร้านอื่นๆนะครับที่ทำ Triumph นะครับก็มีปัญหาเรื่องความร้อนมานะครับ แล้วก็ สอบถามผมนะครับว่าพี่ยอดครับ จะแก้ไขหรือว่าดูตรงไหนได้บ้างครับ ผมก็เลยบอกว่าเรื่องการแลกเปลี่ยนความร้อนครับใน Triumph นะครับจะต้องดูเรื่องเกี่ยวกับเรื่องระบบน้ำนะครับว่าสมบูรณ์ไหม ทีนี้ความสมบูรณ์ของระบบน้ำก็คือการแลกเปลี่ยนความร้อน ซึ่งจริงๆ การแลกเปลี่ยนความร้อนของรถนะครับ จะต้องอาศัยปั๊มน้ำนะครับ แล้วก็มีข้อความตอบกลับมาหาผมว่าพี่ครับรถรุ่นนี้มีปั๊มน้ำด้วยเหรอครับ เนื่องจากว่าเขาได้ข้อมูลมาจากหลาย ๆ ที่นะครับ บอกว่ารถคันนี้ไม่มีปั๊มน้ำครับ จริง ๆ รถ Triumph Bonneville นะครับทุกรุ่นนะครับมีปั๊มน้ำนะครับ แต่ปั๊มน้ำอยู่ตรงไหนยังไม่มีใครทราบครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาให้ดูนะครับว่าปั๊มน้ำของ Triumph Bonneville อยู่ตรงไหนครับ และตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับ Triumph Street Twin นะครับ ก็คันนี้นะครับเข้ามาใช้บริการกับเรานะครับ เนื่องจากว่าคันนี้นะครับเกิดเสียงดังภายในเครื่องนะครับ ซึ่งเราตรวจสอบแล้วนะครับ ก็พบว่านะครับคันนี้นะครับถูกการถอดประกอบเครื่องมา แล้วประกอบมาไม่ได้มาตรฐานนะครับ เนื่องจากว่ามีอะไรส่วนอื่นๆที่อาจจะไม่ได้เปลี่ยนมานะครับ ผมเคยทำคลิปเรื่องหนึ่งไปนะครับ ว่าเวลาประกอบเครื่องนะครับ จะต้องเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับ แต่วันนี้นะครับผมก็เลยถือโอกาสนะครับรื้อเครื่องออกมานะครับ แล้วก็ ให้ดูนะครับว่าปั๊มน้ำอยู่ตรงไหนนะครับ ปั๊มน้ำของตัว Triumph นะครับ อยู่ในอ่างน้ำมันเครื่องนะครับ เราจะต้องถอดอ่างน้ำมันเครื่องออกมาแบบนี้เลยนะครับ เอาอ่างน้ำมันเครื่องลงนะครับ แล้วเขาจะอยู่ภายในนี้นะครับ ไม่เหมือนกับรถญี่ปุ่นทั่วๆไป ซึ่ง รถญี่ปุ่นทั่วๆไปจะอยู่ด้านข้าง ทั้งซ้ายหรือขวานะครับ แต่ Triumph นะครับอยู่ในอ่างน้ำมันเครื่องเลยครับ เดี๋ยวผม จะเอากล้องนะครับ ไป ให้ดูชัดๆเลยครับว่าอยู่ตรงไหน แล้วเดี๋ยวดูเบื้องต้นแล้ว เดี๋ยวผมจะเอา ปั๊มน้ำมัน กับปั๊มน้ำนะครับ ลงมาให้ดูเลยนะครับอ่างน้ำมันเครื่องผมได้แกะออกมาแล้วนะครับ แล้วผมจะเอาลงนะเวลาเราเอาลงปุ๊บเราจะเห็น ปั๊มน้ำอยู่ตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับปั๊มน้ำ ซึ่งปั๊มน้ำตัวนี้นะครับ ก็จะเชื่อมต่อ ไป ในเครื่องยนต์ครับ ที่จะเป็นท่อตัวนี้นะครับ ส่งผ่านออกไปหาตัวหม้อน้ำก็คือชุดนี้นะครับ อันนี้คือการดูดนะครับ ดูดจากอันนี้เข้ามาที่ปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มน้ำทำงานนะครับ แล้วก็ชูดส่งขึ้นไปนะครับ ไปถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็ออกมาที่ตัว หม้อน้ำครับ นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเอา ปั๊มน้ำตัวนี้นะครับ ลงมาให้ดูนะครับว่าเขาอยู่ยังไงนะครับ ตัวปั๊มน้ำเนี่ยผมได้ถอดน็อตออกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดลงมาให้ดูนะครับ ว่าเขาจะอยู่ลักษณะแบบไหนนะครับ นี่นะครับ เอาลงมาแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำตัวนี้นะครับ อันนี้คือปั๊มน้ำนะครับ ก็จะอยู่ชุดเดียวกันกับตัว ปั๊มน้ำมันนะครับ จะอยู่ชุดเดียวกัน อันนี้คือปั๊มน้ำนะครับ มีใบประกอบไปด้วยใบพัดนะครับ เหมือนกับตัวปั๊มน้ำมันนะครับ ก็จริงๆก็ตัวใบพัดก็อยู่ด้านในนะครับ ปั๊มน้ำนะครับของ Triumph ครับกับปั๊มน้ำมันจะอยู่ชุดเดียวกันนะครับ จะมีบางคลิปนะครับที่เป็นไลฟ์สดของผมนะครับที่ ออกไปแล้วว่ามีน้ำมันเครื่องนะครับปนมากับ น้ำยาหล่อเย็นนะครับ ก็คือชุดนี้นะครับมีปัญหานะครับ คือตัวนี้เป็นชุดที่อยู่เดียวอันเดียวกันนะครับ โอกาสที่น้ำมันเครื่องจะซึม เข้าไปในระบบน้ำยาหล่อเย็นก็มีสูงนะครับ อันนี้วิธีการแก้ไขนะครับ ต้องรื้อตัวนี้ลงมาทำนะครับ อันนี้ต้องรื้อมาแก้ไขเรื่องตรงนี้นะครับ ไม่งั้นไม่หายนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะสรุปได้เลยว่าจริงๆรถ Triumph นะครับ มีปั๊มน้ำนะครับในระบบแลกเปลี่ยนความร้อนนะครับ อันนี้เราทำให้ดูนะครับว่าปั๊มน้ำอยู่ตรงไหนครับ